สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะจะพาลูกค้ามาดูกับเทรลเลอร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเทรลเลอร์แบบติดท้ายรถไถนะคะ ทางด้านตัวที่ต่อนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เรา เอามาใส่กับรถพวนนะคะ แต่ว่ามันเหมาะกับรถไถนะคะ ด้านนี้ก็จะมีตัวเบรกมือค่ะ รับน้ำหนักได้อยู่ประมาณ 1.2 ตันนะคะตัวนี้ ความกว้างตัวกระบะอยู่ที่ 1.5 เมตรนะคะ ยาว 2.45 แล้วก็สูง 25 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงโดยรวมเลยนะคะ อยู่ที่ 80 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความยาวนะคะ จากด้านท้ายถึงตัวลากด้านหน้าเลยก็อยู่ที่ 4 เมตรค่ะ ตัวกระบะนะคะ สามารถเปิดได้ทั้งหมด 3 ทิศทางนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ เป็นสลักค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ เปิดด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ เปิดออกมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สอบถามน้องเข้ามาได้นะคะ ที่เพจร้านเก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปก็กดติดตามมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ